สวัสดีค่
สวัสดีอาจารย์ยา
สวัสดีค่ะอาจ
ะสวัสดี
อีกแล้วนะครับผม
ารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มาตามอาจารย์ยานะครับ FC นะครับ
ครับ
ทราบข่าวว่าฝันดีต่องวดเลยงวดนี้นี่
ฝันดีแล้วฝันได้เมียใหม่แล้วครับงวดนี้
อ้าว
ฝันจะได้จังสันเนี่ย
โมโห ได้เมียใหม่
คือฝันได้เมียใหม่เนาะ
ฝันแล้วแค่เขียนเลขไว้แล้ว
เหมือนไม่เห็นหน้าเลยเหมือนมัว
ครับเขียนเลขไว้แล้ว
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันจังฝันเมื่อคืนหรือวันไหน
ฝันเมื่อคืนเอง
เออได้แล้ว
ฝันเมื่อคืน
แต่ก็ปล่อยไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้ แต่เขาจับให้เอาผู้สาวเก่า
อ๋อ
นี่แหละครับนี่ข้องใจตัวนี้แหละแต่ผมว่า จะมาตัวเก่าหรืออะไร ผมว่ามาตัวเก่าแล้วฝันแบบนี้มาตัวเก่า
มาตัวเก่า
จับให้ไปผูกแขนกับสาวเก่า
สาวเก่า
ครับ
โอ้
แต่ผมว่าไม่เอาไม่เอาแต่พวกคนแก่เขาจับไปให้เอากับคนเก่า
ฝัน
แล้วผูกแขน ได้เต็มแขนเลย
โอ้โหได้อีกโอ้แสดงว่าถูกแล้วเนี่ยได้อีก
ครับ ได้เต็มแขน
ได้เต็มแขนได้แท้ๆละ
ได้แท้ๆเลย
ครับ
อืม
เขา
ฝันถือว่าฝันดีนะแบบนี้นะ
ผมว่า เข้าเลย เอาแล้วเขาจับให้เข้าแล้ว
จับให้เข้า
ครับ
แต่ผู้สาวเก่า
สาวเก่า
เลขเก่าวะเนี่ย
เลขเก่า
เลขก็ยังอยู่ตัวเก่า
เลขอยู่ตัวเก่าถ้าฝันแบบนี้เลขอยู่ตัวเก่า
เลขอยู่ตัวเก่า ฝันแบบนี้คนจะอยู่คือเก่าหรือเปล่าน้องนี่นะ
คนอยู่คือเก่าเนาะ
<laughs> ลงคลิปไปนี่คนจะอยู่คือเก่าหรือเปล่านี่
<laughs> อยู่คือเก่า
มันที่ไม่เห็น
อยู่นี่คือเก่าแหละ
ไปฝั่งโน้น
อ๋อ ความฝันคือฝันนะ
ครับ
FC นะครับ
ครับ
ความฝันคือความฝันนะครับ จริงจังกับความฝันไม่ได้แต่ว่าเราจะเน้นแค่ตัวเลขนะครับ FC
ครับนี่ตัวเลข
นะครับ
ครับ
ฝันว่าได้
ในเมียใหม่
เมียใหม่จะเป็น
ผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่า
ครับผู้เฒ่าจับให้เอา
อ๋อ
ว่าบ่เอาแต่ก็จับให้เอาสู้เอาไปเลย
ครับอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
คือฝันไป
ผู้สาวเก่าตัวนี้
อืม
นั่งคิดอยู่ผู้สาวเก่า
ครับ
ครับแล้วผมว่าจะเลขก็ออกตัวเก่า
จังใดเลขก็ออกตัวเก่า
ครับ
คิดอย่างนั้นวันเลขยังไงก็ออกตัวเก่า
ครับตัวเก่าฟันนั้นตัวเก่า
อาจารย์ยานะครับอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ FC นะครับ
อันใดก็
ตัวเลขเลยอ่ะตัวเลขเลยอาจารย์อ่ะ
มา
รอช้าไม่ได้เอาตัวเลขเลยไง
ตัวเลข เมื่อวานเนาะเมื่อวาน
FC นะ
โปรยไปให้
อ่ะ
จากสมุด350บัดนี้นี่ให้ตัวนี้แล้วไป
เลขเก่าเลขวันนี้เลขวันนี้อ่ะ
ครับ
เลข
ตัวนี้
ที่ฟันเมื่อคืนนี้เอา
ครับฝันเมื่อคืน เป็นเลขผม
เราต้องลบเขียนทั้งหมดเนี่ย
ลบแล้ว
เอาเขียนไหมเขียนไหมบางหัน
ลบเขียนไม้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอา ไม่เนาะ
อันเก่าไว้ก่อน
350ตบลอยไป กับ53
แล้วเลขที่ได้ฟันเมื่อคืนนี้อ่ะ
แล้วก็ฝันเมื่อคืน แต่ผมว่าผมชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้
แล้วเมื่อคืนตัวไหน
แล้วก็ฝัน ว่า ว่าผู้สาวเก่า ก็ให้เอาผู้สาวเก่า ต้องผู้สาวเก่าต้องมาตัวนี้ ตัวนี้ผู้สาวเก่า
7
ครับนี่
โอ้
สามตัวครับ
โอ้
ผู้สาวเก่า
สาวเก่า
มาตัวเดิมเลยแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
ศูนย์เพิ่มศูนย์
ตัวเดิมตัวนี้
ตัวเก่าเพิ่มศูนย์ ครับ แล้วก็เข้าตัวนี้มันเก่านะ
อ๋อมันเข้าตัวนี้พูดกันอ๋อ
เนาะ
ยังชอบดูอยู่50งวดที่แล้วยังไม่ออกเนาะ ว่าจะกระโดดรถเต้นนะครับนี่คือการยา
วันนี้ก็ไม่แน่ ครับนี่ เลยนี่ไม่แน่ครับนี่ ไม่แน่
50
ครับ
นี่คือความฝัน
เอ
อืม
อไม่เข้า
อืมอืม
คอยดู
อา อาจารย์ป้อมก็มาลุ้นนะ
เลขเก่าเลขเก่า
เลขเก่า
อืม
คือ เคยฝันแบบนี้ไหม อาจารย์ยาเคยฝันแบบนี้ไหมแต่ก่อน
เคยเหมือนกันเคยเหมือนกัน
แต่มันออกไหมตอนฝันอย่างนี้
ช่วงนั้นฝันว่า ไปหาผู้สาวเก่า ว่าโอ้ยเลขมันสิออก อันนั้นเด้อนี่เด้อ79เด้อ มันออก97น่ะ
โอ
อ่า
้ ตอนนั้นนะ
ครับ มันออก97โอ้เลข นี่ฝันยี่ซี่อะไรนั่นนี่ ฝันเอาผู้สาวเก่าอีกแล้วบัดนี้เลขตัวเก่าอีกที
ก็สิมาตัวเก่าเนาะ 75
อาจมาตัวเก่า
ครับ ครับ
มา
ฝันอย่างนี้ทีไรมาตัวเก่าทุกที
มาตัวเก่าเลขมีเลขเก่าเลย
อ๋อ
เลขเก่าเก่า นี่ของใจกับเลขตัวนี้เลยตัวเก่าที่ผมซื้อนี่แหละ ตัวนี้
ซื้อไปแล้ว
ซื้อวันนั้นพูดซื้อ75ไม่ได้กลับ
อ๋อ
ออก57 ตับแตกเลย
อืม อืม <laughs> ทีนี้ก็จะซื้อตัวเก่าอีกเนาะ
อืม
ซื้อตัวเก่าอีก
ตามตัวเก่าอีก
ครับผมดำตัวเก่า
ตามตัวเก่าใน FC ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็คุยกันอยู่เนาะ คุยกันอยู่เนาะ ว่าปู่เทพมาย้ายศาลทีไรขยับศาลทีไรนี่เลขจะมาทุกที
อืม
เมื่อก่อนขยับมาจากตรงเสาไฟขึ้นมานิดเดียว ก็ออกเลย35เลขที่บ้านตาจัน
ออกเลย 35
ศาลหลังเก่า
อันนี้มายกมาโชว์ตรงนี้เนาะ
ยกย้ายจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับนี่
นั่นไง35ก็มาน่ะ
75
75 35
35 75มาหมดเลย
นี่ยางตัวนี้
อ่า
ยังเหลือ
ยังเหลือ
ผมว่านี่แหละผม
อืม
เอาตัวนี้แหละขึ้นโบสถ์ปั๊บ กับจานสมุดด้วยนี่แหละนี่ผมปล่อยให้จานสมุด
นี่แหละ
แล้วก็ฝันว่า ให้ไปเอาผู้สาวเก่าแบบนี้แหละนี่ ให้เอาเมียใหม่ไปดิ ผมกลัวตัวเก่านี่แหละนี่ ผมกลัวตัวนี้แหละนี่ ว่าจะออกตัวเก่า เลข75
ก็มีสิทธิ์ได้เนาะครับ
เนี่ย
มัน
ที่ได้ ก็เป็นแนวทางเนาะก็เป็นแนวทางเนาะ
ขึ้นขึ้นลงลงเนาะครับกัน ครับ
เป็นแนวทางครับอาจารย์ยานะครับ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ครับก็นี่ก็แนวทางของอาจารย์ยานะครับ
ครับ ครับ
ตรง
ปล่อย
กับความฝันเนาะครับเนาะ
แนวทางอาจารย์ยาปล่อยต่องวดเลยนะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับปล่อยต่องวดครับ
ครับ
ติดตามอาจารย์ยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มมาปล่อยตัวเลขเลยครับ โอเคอาจารย์ยาครับมีอะไรจะฝากไหม เราอยู่หลัก
นะ
มีอะไรจะฝาก FC ท่านผู้ชมหรือเปล่า
กิโลประจำมีอะไรฝาก FC ไหม
เอาไม่มีแล้วครับไม่มีผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อาจารย์ยา <laughs>
<laughs> ผมรู้ปล่อยแต่ตัวเลขเลย
ครับ FC
รู้
อ่า
ก็มาไหว้
ก็ต้อง
ครับ
ขอ
อวยพรให้ FC มีโชคมีชัยอะไรก็ว่าไปแล้วครับ
อ๋อ พูดไม่ค่อยเป็น
ปล่อยแต่ตัวเลขเป็นเนาะ
ปล่อยตัวเลขเป็น
ตัวเลข ปล่อยตัวเลขเป็นก็พอแล้ว
เออ
ปล่อยตัวเลขเป็น
ครับ
เน้นอีกครั้งหนึ่งเลขอาจารย์ยาใน
ก็พอแล้ว
ครับ
FC นะแคปหน้าจอนะครับลองอ่านนะครับ
คร
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยแล้วก็ถาม ความฝันนะคะของอาจารย์ยานะคะที่ประจำอยู่ หลักกิโลตาเซตาจันยายมีนะคะก็ฝันดีนะคะฝันได้ตัวเก่าไว้อย่างนั้นฝันแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อาจารย์บอกว่าฝันแบบนี้หรือว่าตัวเก่าจะมานะคะ อาจารย์ก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับชมเป็นเพียง แนวทาง เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดมินนำเสนอนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะสำหรับ ความฝันนะคะหรือว่า อาจารย์นะคะท่านอื่นๆนะคะที่แอดมินไปตามนะคะ มีผิดมีถูกนะคะก็มีแค่นี้เนาะค่ะ รับชม แล้วก็ อย่างมีสติเนาะ แอดมินก็บอกประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ให้งมงายอย่างว่านะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูรับชมแล้วก็ ให้พิจารณาดูชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ค่ะแอดมินก็ อยากให้ถูกกันทุกคนทุกท่านนี่แหละค่ะเนาะ ค่ะขอให้ได้กันทุกคนนะคะไม่ว่าจะสำนักไหน นะคะ หรือว่าเลขน้องเอ็นฟิวนะคะหรือว่า คุณลุงตาน้องเอ็นฟิวนะคะเดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะคะ น้องเขียนให้เมื่อไหร่แล้วคุณตา ฝันเมื่อไหร่แอดมินตามให้นะคะ รอน้องเขียนให้อย่างเดียวนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะของอาจารย์ยา นะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ